แต่ว่าใครจะเลี้ยงอะ
ฉันกับฝานเลี้ยงเอง
เอาเป็นชาบูเอาแบบที่แพงที่สุดในร้านหนึ่งชุดค่ะ
เอฟ แกพาพวกฉันมาร้านนี้เลยเหรอ
ดูท่าทางอาหารน่าจะแพงแน่ๆเลยแก
โอ้ยไม่แพงหรอกแก
ป๊อป แกจะเดินตามฉันมาทำไมเนี่ย ฉันไม่หนีหรอกนะ เอ่อ เอฟ ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา
นั่นนี่ป๊อปกับหวานนี่
อ่า เติมร่อง ร่องปากแกแตก อ่า อืม อ่า แอบหวาน แกว่าฉันสวยยัง
จ้า สวย แต่เลิกก่อน เลิกทาลิป เลิกตบแป้งเนาะ สุดท้ายเราก็ไปก่อสร้างก็จะแต่งให้ใครดู
แหม ก็เผื่อว่าจะมีวิศวะหนุ่มหล่อ ตีขาวอะไรเงี้ย เดินผ่านมาเผื่อเขาจะสนใจฉันไง
โอ้ย แล้วไอ้หนุ่มๆวิศวะที่แกพูดอ่ะ เขาคงไม่มาจีบสาวก่อสร้างอย่างเราหรอก แหม แกก็เพ้อเจ้อ
แล้วทาทำไม
นิดนึง
หวานป๊อป
เก็บสิ
พวกแกเป็นไงบ้างอะไม่ได้เจอกันนานเลย
เอฟหายหน้าหายตาไปไหนมาสบายดีเปล่า
ก็เรื่อยๆอะแก ว่าแต่พวกแกทำงานก่อสร้างที่ไซต์งานนี้หรอ
อืม ใช่ นี่อย่าบอกนะว่าแกก็ทำงานก่อสร้างอะแต่ว่าอยู่อีกไซต์งานหนึ่งเหรอ
ใช่ แต่ว่าฉันเพิ่งทำได้แค่เดือนเดียวเอง
นี่ เอางี้ไหมตอนนี้เที่ยงพอดี ไปหาอะไรกินกัน เอาไหมไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะมีเรื่องจะเมาเพียบเลย
ได้สิ แต่ว่าใครจะเลี้ยงอะ
อ่ะ เดี๋ยว ฉันกับฝานเลี้ยงเอง เออ
จริงปะเนี่ย งานมือนี้ฉันขอฝากทองไว้กับพวกแกนะ
โอเค งั้นไปดีกว่า หิวละ
แต่ว่าฉันขอเป็นคนเลือกร้านนะ เดี๋ยวฉันพาไปเอง
อ่า
อ่า
โห เอฟนี่ แกพาพวกฉันมาร้านนี้เลยเหรอ
นั่นสิ ดูท่าทางอาหารน่าจะแพงแน่ๆเลยแก
โอ้ยไม่แพงหรอกแก มามาสั่งอาหารกันดีกว่า พี่คะ สั่งอาหารค่ะ
สวัสดีครับสาวๆ วันนี้รับเป็นอะไรดีครับ
เอาเป็นชาบูชุดพรีเมียม เอาแบบที่แพงที่สุดในร้านหนึ่งชุดค่ะ
ได้เลยครับรออาหารสักครู่นะครับ
พวกแก ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ฉันสั่งอาหารแพงไปเหรอ ไหนพวกแกบอกว่าจะเลี้ยงฉันไง
อ๋อ ไม่เลยแกสั่งได้เต็มที่เลย
เออ ใช่ แค่มื้อเดียวเอง นานๆทีเจอกันไม่เป็นไร
มันต้องแบบนั้น
ทานให้อร่อยนะครับ
อุ้ยน่ากินจังเลย เอ้า แล้วทำไมพวกแกไม่กินน่ะ กินดิ เร็ว
นะกินอ่ะอ่ะนี่เดี๋ยวน้ำจิ้มให้ อ่า
อ่า thank you
อันนี้
บอกเลยน้ำจิ้มร้านนี้เด็ด
ไอชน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 นี่
ช้อนกัน
เอ่อเอฟ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา
เอฟ แก แกกินไปก่อนนะ เดี๋ยวฉัน ไปเข้าห้องน้ำกัน
อะไรของพวกแกเนี่ย
ป๊อป
ยายหวาน แกจะเดินตามฉันมาทำไมเนี่ย ฉันไม่หนีหรอกนะ
ฉันก็ไม่ได้ว่าว่าแกจะหนี ฉันแค่มาคุยเรื่องค่าอาหารเนี่ยแหละ
โอ้ย ฉันว่าค่าอาหารคนแพงน่าดูเลยอะ
เออดิ แต่ว่าถ้าเราหารกันสองคนก็น่าจะพอไหวอยู่แหละ แล้วนานๆทีได้เจอยายเอฟด้วยอ่ะ
อืมมันก็จริงแหละแก ฉันจำได้เลยเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราเดือดร้อนอะไรเนี่ยก็มียายเอฟเนี่ยแหละคอยช่วยตลอดอะ
อืม งั้นกลับโต๊ะเหอะยายเอฟจะได้ไม่สงสัย
เออ ไป
พวกแกเอาอะไรเพิ่มอีกไหม
อืมไม่อะฉันอิ่มแล้ว
งั้นเช็คบิลเลยไหม พี่คะ เก็บตังค์หน่อยค่ะ
เช็คบิลนะครับ ทั้งหมดนี้ หนึ่งร้อยบาทครับ
พรีเมียมร้อยเดียวเองเหรอคะ
นั่นสิคะ นี่ พี่คิดผิดปะคะ
เอ่อพอดีว่าตอนนี้ทางร้านเรามีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าครับผม
อ๋อ <laughs> มีโปรโมชั่น <laughs> มีโปรโมชั่น
ดีจังเลย
เออ เออ เดี๋ยวจ่ายคนละครึ่งคนละห้าสิบบาทแต่ฉันจ่ายก่อนฉันมีแบงค์ร้อยอ่าพอดีไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยร้อยเดียวเองอ่ะอุ๊ยอร่อยเนาะอร่อยมากเลยเนาะโอ้
ถูกด้วยอ่ะ
เออมาช่วงโปรโมชั่นพอดีเลยอ่ะโชคดีเนาะ
Thank you พวกแกสองคนมากนะ
ไปไป
อืม สบายใจ
หวาน เลิกงานเราไปกินร้านชาบูร้านนั้นร้านเดิมปะฉันว่ามันอร่อยดีนะเว้ยราคาก็ไม่แพงด้วย
อืม ก็ดีนะ ชวนยายเอฟด้วยไหมอ่ะ ไหนๆเงินเดือนก็ออกแล้วอ่ะ
เออดีเหมือนกันไปกันสามคนนี่คือเมาฉ่ำเลยแต่ว่าร้านมันจะมีโปรโมชั่นอย่างนั้นอยู่อีกไหมวะ
ไม่มี ก็เปลี่ยนร้านดิ
โอ้ว่ะเออเอากระเป๋าก่อน พี่คะ
รับอะไรดีครับ
ร้านยังมีโปรโมชั่นอยู่ไหมคะ
โปรโมชั่น โปรโมชั่นอะไรครับ
ก็โปรโมชั่นลดราคาไงคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าตอนนี้ทางร้านเรายังไม่มีโปรโมชั่นส่วนลดอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ
มีสิคะ ก็เมื่อสามวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งมาเอง พี่จำได้ไหมเรามากันสามคนค่ะ สั่งชาบูพรีเมียมเต็มโต๊ะไปหมดเลยจ่ายแค่ร้อยเดียวเอง
อ๋อ จำได้แล้วครับ ทางร้านเราต้องขอโทษด้วยนะครับที่พูดไปแบบนั้น
หมายความว่าไงคะ
พอดีว่าคุณผู้หญิงที่นั่งตรงเนี้ยครับ เป็นคนขอร้องผมเอาไว้
พี่คะ เก็บตังค์ด้วยค่ะ
ครับ
ค่าอาหารทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ชุดพรีเมียมราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
อ๋อ เออพี่คะ เดี๋ยวฉันขอจ่ายแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพอดีเพื่อนจะมาจ่ายเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท แต่ว่ารบกวนพี่ให้แจ้งราคาเพื่อนฉันว่าเซตเนี้ยแค่หนึ่งร้อยบาท เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นลดราคาจากทางร้านนะคะ คือฉันอยากจะเลี้ยงเพื่อนๆเขาอะค่ะ ถ้าฉันบอกความจริงไปเพื่อนต้องไม่ยอมแน่ๆเลย
ได้เลยครับ ทอนหนึ่งร้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ พวกแกมีเรื่องอะไรด่วนเหรอถึงได้โทรหาฉันน่ะ
เยเอฟทำไมแกทำกับพวกเราแบบนี้ฮะ มันหมายความว่ายังไง
ฉันทำอะไร
พวกเรารู้ความจริงหมดแล้วนะ เรื่องค่าอาหารอะ
พวกแก ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะคือฉันอยากเลี้ยงข้าวพวกแกจริงๆ แต่ถ้าฉันบอกความจริงกับพวกแกอะ พวกแกต้องไม่ยอมแน่ๆเลยอะ
เออ ไม่ได้โกรธอะไรหรอกล้อเล่นไปงั้นแหละ ก็รู้ว่าแกเป็นคนแบบไหนนิสัยแกมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วชอบทำดีลับหลังคนอื่นเนี่ย แหม
ขอบใจนะเอฟ ที่ไม่รังเกียจเพื่อนจนๆอย่างพวกเราอะ ถึงแกจะมีแกก็ไม่เคยอวดเลยและแถมยังทำตัวเท่าเทียมกับพวกเราอีกอะ
คำว่าเพื่อนอะ มันไม่มีคำว่ารวยหรือจนหรอก เพื่อนแท้อะมันต้องซื้อด้วยใจ ไม่ได้ซื้อด้วยเงิน ใจนะ